บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเก้า ตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าสุภานี ลิ้มสวัสดิ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกาวาเลสุอัตลาคฉันตุเทวตา สธัมมามุนิราชสะสุนันตุสักขโมคคังสกเคกาเมจรูเป คิริสิขารตเตจตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตารุวนาคหาเนเคหาวทุมหิเขเต ภูมิมาจยันตุเทวาชาลถาลาวิสเมยขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวจนาสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลยมทันตาธรรมสวนากาโลยมทันตาธรรมสวนากาโลยมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสธีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสธีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสธีเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินางปูเรตวปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปูเรตวปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปูเรตวปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติตถาคตัง โหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกัญจายานุนัมมยังปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกัมมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะพระบปุริโสสัมมัชตังวะพหังปสารยปสาริตังวะพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังพิวาเทตวะเอกามันตังอาทังสุเอกามันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอีมังธรรมะสัมปยังทกิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตัตตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกามกังสุสารถีวาเนตานิคเหตวาอินทริยานิละขันติบันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหะจัมมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาสกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาริโปเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเว อเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตาระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตาระหิอจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกรรมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถภูมิตทัสสิตาเยสิตาคิริกพลังปีตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวีลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตปะมะกลุงสุตวพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทคุงสหัตถังสห สัทธลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาภูลาหุงตันจัสสพังอภิญญายาวาวะขิดวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสาวิ คิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายขาคุมภูมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาหิมวตายขานานัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตวสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสราชสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตวสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตวสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชไคโกปุรสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสายขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคายโกโสปาคัสสมิติวนังปุริมันจัทิสังราชาทัตตาลัทโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสีโสปุตตปิตัสสะพะหะโวยทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสสีโนวัฒมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจัทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนาอธิปติมหาราชายสสีโสปุตตปิตัสสะพะหะโวยทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตวสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังปจีมันจัทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคนาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหาววัฒนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังอุตารัญจัทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาวอิทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตาลโททักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรตลังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธลมานาอัฏฐาสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมานาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจักินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปามันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุยวัชสะเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุพิโมทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังอาถาคูน้ำสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพาลสัตตลาคูปยคาสายติภิยมุนาทัตตลถาจะอโคนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหาลันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชปตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปนโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสรณกมังสุพุทธัง ชิตาวชิรหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสาวเสติทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตตานาสเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาผลิเสนาลาหุพัทธมุปาคมุสัมมโยธานิพทันเตภิกขุนังสัมปิติวนัง อาโปจะเทวปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวสุมุจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตาวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสัมมิติวนัง เวนทุจะเทวาสาลิจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุลขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลขิตานักขตานิปุรขิตวะอาคูมันทวะลหกาวสุนังวสโวเสโทสกุปะคะปุลินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตะวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลามคิสิขาริวะริตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจินาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตะวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถากุหรโยเทวายเจโลหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตะวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสธรรมตาหาลคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปัชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตาวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตวสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาดุสตายามากาทกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาจตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตาวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตวสัสสิโน มุทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวานามสเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตาวนิโนนามันวเยนอาคันชุงเยจันเยสริสาสหปวุฒชาติมัคขีละโอคตินามนาสวังทะเขโมคตาลังนาคันจันทวาสิตาติตังสุพรามาปรมโตจัปปุตไตทิมโตสาสนังกุมารโรติโสจัสุปาคัสสมิติงวนังสหัสพรามโลกานามหาพรามาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปัญเจกวัสสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพภิกันเตสินเทเทเวสพรามะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกันหาสามันทิยังเอทคันหาทาพันธทาลาคีนพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถาโกจีนังอิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปานินาตละมหาจัสลังกัตวานะเพระวังยถาภุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโทสยังวเสตัญจัสสพังพิญญายาววคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอตปะมะกะลงสุตวะพุทธศาสนาวิตาราคีปกกามุงเตสังโลมันปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยเตตายสัสสิโนโวทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารยปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจัจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจัสพรามชัยยา เออชัยยะประสิทธิภวันตุเตชยชยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยชยะคัคคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนเมรุราชพลนราชีชยชยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยะทุนิมิตาโรคีชยชยะสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยะจำปาทินาคกุลคันถกชยชยะคัจคนนตุรงสุกะระผู้ชงสีหะพยคาธิปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสธาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสถาชยชยมังกราลัญญาภวะเค ชัยยะชยวรุณยะเขชัยยะชยละคเสสุรพุชเตชา ชัยยะชยพรหมเมนทคณาชัยยะชยราชาธิราชาชัยชัยยะชยปฐวีสัพพังชัยยะชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชยมเหสุโรหโรหลินเทวาชัยยะชยพรหมาสุรโขชัยยะชยนาโควิรุณหโกพิรุปโขจันทิมารวิ อินโทจเวนเตโยจักวาโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะพาชุนโหกุมารโรทตาลัทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตชนะชยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชะ พุทธเตชนะโหตุชยมังคลังชายโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพระมัคคณามเหสิโนชายโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชายโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชายโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังวารสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพรามคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธัง เอ้ยสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุทุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังวัฏขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเถปทักขิเนเออัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินะสาสนังยากาจิปัทนา เตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวรหากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวารินตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมานิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนันตกะปิธิกัสสะอาราเมตตะละโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะอุปทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตา ธัมมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐปติวิวรติ วิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทการตคาถาแปลอตีตังนานวะคัมมยมตินปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตังปิดันตังอปตันจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธามนุภรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาคุณพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครรู้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนีนามัจจุราเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตปิอโหรตมตันทิตังตังเวพเทการโตติสันโตอจิคันเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคณะแปลสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีแต่ความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นั้นอเปตวิญญาณโนขันปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคาลาอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจวัตตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระยับระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐานิอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอริอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภุชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเทระจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาข้ามาจะเทสานิขมาจิสลาสันปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักกโรนตุสังขยังท้าตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิสัมปาปุณยมะธัมเมอริยปะเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังภวะฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายสัตตานังสมิทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจัตตรชังนิจังรขันติบุตกังเอวังธัมเมนะราชานุปชังรขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนขณะผลส่งเทวดาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานันททันตุสทายาสีลังรขันตุสัมปทาภาวนาพิรดาโหนตุขฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งผลบุญนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ